สวัสดีครับผมคุณผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดอะทอยเหรอ
เดอะทอย
ใส่เสื้อเดอะทอยเหมือนกำนันแช่มมากเลย
เสื้อลายดอกงี้คือเราอยู่ในเดือนของมหาสงกรานต์มหาสนุก
ใช่ครับ
เล่นน้ำสงกรานต์ต้องเล่นน้ำ
สงกรานต์ต้องเล่นน้ำ
บอกเลยว่าสงกรานต์นี้หลายคนคงบอกว่าเฮ้ยพี่จะทำอะไรวันสงกรานต์วะสงกรานต์เนี่ยนอกจากปะแป้งสาดน้ำสิ่งหนึ่งเว้ยเวลาเล่นน้ำมึงต้องหิวมากๆคือเราต้องแดกเว้ยเพราะมันหิวมากแต่ทีเนี้ยถ้าเราไปหยุดยืนกินอ่ะ
ครับ
มันไม่เท่อ่ะกูบอกเลยว่ามันไม่เฟี้ยว
เคี้ยวอะไรอยู่อ่ะ
เคี้ยวดินลุงชอบเคี้ยวดิน <laughs> ผมบอกเลยว่าวันนี้จะเป็นทางเลือกใหม่แห่งวันสงกรานต์เราจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษเราเรียนเชิญเลยดีกว่า
ครับ
พี่ดีเจหลายครับผมขึ้น
นั่ง
เข้ามาไม่
อ๋อไม่ใช่ไอ้สัตว์เดี๋ยวนะ
เอ้ยเราไม่ต้องมีซอง
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่ดีเจหลายครับ
ครับสวัสดี
พี่บิ๊กดีเจ
ผมสวัสดีครับผม
ครับผมดีเจลาดนะครับ
ลาพี่บิ๊กดีเจลา
ณวันนี้ที่มาถ่ายคลิปเพลงบ้านนอกพี่
อ๋อครับผม
พูดสักนิดนึงดีกว่าอีกนิดนึงให้ปากนิดนึง
อ่า
เพลงเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยนิดนึง
ขายของ
มันเป็นเพลงที่ผมคิดถึงบ้านนะครับคิดถึงได้อยากให้แบบทุกคนบางทีแบบว่าเราเครียดเกินไปเราแบบว่าอยากจะไปเที่ยว
คิดถึงบ้านคิดถึงบ้าน
อ่
อะไรเงี้ยก็แบบ
อ๋
า
ไปเถอะอะไรเงี้ยไปทะเลไปภูเขา
อ แล้วแต่
ใช่ครับผม
ได้หมดมีเพลงแบบอยากหนีออกจากบ้านไหมให้ตากล้องหน่อยผมบอกเลยว่าวันนี้มันจะเป็นทางเลือกใหม่มาสงกรานต์ที่พี่
ใช่ โอเค
ผมบอกเลยว่าอาหารที่เราเตรียมมาให้พี่แดกนั้น
กูเริ่มกลัวแล้วเนี่ยเหี้ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่เหมือนใครใช่ไหมไม่เหมือน
ธรรมดา
ไม่เหมือนใครเพราะว่าเหมือน
ใครเราต้องไม่เหมือนใครเราต้อง
เหมือนทุกคนแหละเหมือนทุกคน
ไม่เหมือนใครบางทีมันมาจากกาแล็กซี่อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อ่า
อุ้ยเราดึงเข้าไม่ smooth เลยอะอยู่ดีก็อยากขายเพลงเขาอะ
ปล่อยเพลง
ไว้ไปเลยดีกว่ากูว่าไปเลยดีกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูครับแต่ที่สำคัญคือต้องเปียกน้ำด้วยเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์
โอเค อ่า ครับผม
จะดูว่าอะไรอร่อยสุด
อ่า
พี่เตรียมนะ
พร้อม
พร้อมนะ
กินได้ทุกอย่างครับพี่
พร้อมเลย พร้อมเปียกแล้วชอบแฉะ
กินได้หมดเลยนะ
กินได้ทุกอย่าง
โอเค
กินได้หมดนะเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไรเตรียมอะไรบ้าง
ครับผม
ครับ
ไป ไปเลยได้ป่าวะ
สมมุตินี่เรากำลังจะเดินไปเล่นสงกรานต์เนี่ยอยู่สีลมอ่ะเดินถนนสีลมอ่ะ
สมมติเลย ตอนนี้อยู่สีลมเลย สีลม
ชิมก่อนที่จะโดนน้ำ
เอาตรงนะถ้ามีรากผักชีอ่ะแม่งใช่เลยเว้ย เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเป็นตาของพี่ดีเจลาดดูว่า
ได้
เอามีตากูด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
ชิบหายแล้ว
มึงแหละพี่เดี๋ยวเราจะฉี่ให้มันเปียกทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวดูว่าเวลากินแล้วมันจะ
ครับผม
เป็นยังไง
เดินได้เดินกินได้ไหมไป5
ใช่
4 3ไป
นี่นะครับ ไข่ตุ๋นนะฮะเวลา
ไข่ครับผมไข่ตุ๋นนะครับ
สมมติเราหิว ในช่วงสง นะครับแล้วผม จะกินให้ดูนะ
เอาเลยพี่กินเลยพี่
โอเคครับ
พอได้นะ
อร่อยครับกินได้ครับกินได้อันนี้โอเคอยู่ได้ครับ
ครับผม เอ๊ะเหมือนมีน้ำไม่ซดเหมือนกันนะพูดถึงอะ
โอ้โห โอ้เล่นถึงจริงคนนี้
อันนี้ผมให้กินได้นะอันนี้
หนึ่งในอาหารที่เดินกินได้ในสงกรานต์
ไข่ตุ๋นครับ
ไข่ตุ๋นครับผม
เพราะก่อนที่มันจะเปียกมันเป็นไข่ตุ๋นพอเปียกแล้วเป็น
เป็นไข่น้ำ
กินได้ครับ
ครับผมกินได้อันนี้ผมบอกเลยว่า
ฟันธง อยู่ครับ
อร่อยเลิศ ครับผมเฮียน้ำประปาแดกได้
อย่างที่สองนะครับ มาม่าหาได้ทุกที่
มาม่า คือผมบอกเลยว่าเป็นอาหารที่เดินไปตรงไหนก็เจอ
ครับผม
แต่ว่าสังเกตไหมครับจะไม่ค่อยมีคนเดินกิน ส่วนใหญ่จะเป็นแบบข้าวไข่เจียว
ผมจะกินให้ดูนะครับ
เอา
ไหนต้องปรุง
นิดนึง
ปรุงว่าปรุงมาเอฟปรุง
ปรุง ผมต้องทองนึกถึงดีเจนุ้ย
ดีเจนุ้ย
เฮ้ย
ตอนแรกกูโกรธมึงนะกูเริ่มโกรธนี่แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งปรุงกูเป็นเตี๋ยวเรือเลย
ตอนนี้มาม่าเราปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่างต่อไป เวลาเราโดนฉีดน้ำหรือโดนสาดน้ำเนี่ยแล้วเรากินมาม่าไปด้วยเนี่ยลองดูว่ามันจะอร่อยไหม
เป็นไง
โอเคครับเดี๋ยว
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับมา
5 4 3 2ไป
ได้ไหม
แต่ก็กินได้อยู่
อร่อยไหมพี่บิ๊ก
พอได้นะ
จะได้ไหม
ผมว่ากินได้นะ
กินได้เลยนะมาม่านี่เหมาะเลยนะเหมาะกับการมากิน
เดี๋ยว
กินได้ไหมครับ
กินได้ครับ
แล้วก็มึงฉีดเขาสิฉีดเขาสิ
เอา มึงเคยดูไอ้เหี้ยนี่มาซอเบะ
กูจะเลิกฟัง DGERARD แล้วสำหรับคนที่อยากเดินกินเนี่ยผมบอกเลยว่ามาม่าแดกได้ work ด้วยกินอะไรกิน
แล้วปกติมาม่านี่มันกินแล้วคอแห้งพอมีน้ำปุ๊บ
อุ้ยลื่น อย่างที่สามเป็นไข่ต้ม
ไข่ต้มนะครับ
ผมบอกเลยว่า
ก่อนที่เราจะกินไข่ต้มนี้
มันจะอาจจะปอกยากนิดนึงไข่ต้มเนี่ยไปปอกทิ้งเรี่ยราดเนี่ยก็ยาก มีวิธีปอกเลยไหมพี่
พี่ว่าพี่พอจะนึกออกอยู่ เฮ้ยได้
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอพี่
เสร็จแล้วตอกง่ายเลย
เอ๊ะไปตอกอะไรมาอะไรนะ
กล้องถ่ายไม่ทัน
กล้องถ่ายไม่ทันด้วย
กล้องถ่ายไม่ทันให้เขาปล่อยรอบพี่บิ๊ก
ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ
กล้องกูหน้าถ่ายสโลว์ได้มากเลย หน้ากูยู่อย่างเงี้ย
แบบโอ้โหน้ำ
น้ำมา
น้ำมา
มา
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ทำเล่นไหม
ได้เหรอ
ได้นะ
ไม่อร่อยว่ะ
ใช่เหรอพี่
พอกินได้
มึงลองดิ
ตาผมแล้วเดี๋ยวจะลองดูว่าเวลาเดินกินไข่ต้มเนี่ยมันจะได้ไหมพี่โอเคนะ
ได้
น้ำพร้อมน้ำพร้อมนะโอเค
ติดคอติดคอน้ำตามน้ำตามน้ำตามหน่อยน้ำตาม
ตามคืนไม่ลง พี่ว่าอันนี้ก็ยังอยู่ยังได้อยู่อ่ะครับผม
คือเหมือนแบบว่าเวลาโดนน้ำก็ทอดทุนอะ
ดีกว่าไข่ตุ๋นอ่ะ
work นะอันนี้ถือว่ากินได้นะ
work ผมว่ากินได้ผมว่าสำหรับใครที่แบบไม่อยากกินเยอะแต่อยากให้อยู่ท้องไข่ต้มเลยครับใช่
ไข่ต้มผมแนะนำเลยชิ้นต่อไปครับผมกล้วย
กล้วยนะครับผม
หอมนะครับผม
ลองคิดว่าเรากำลังเดินสงกรานต์อยู่ในพระประแดงกำลังตืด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 
ตืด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  เฮ้ย
เฮ้ยได้ได้
เหลือเพื่อนป่ะเหลือเพื่อน
ไปเติร์ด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  ได้ไหมกล้วยได้ปะ
จริงๆกล้วยหอมมันอร่อยนะพี่นะ มึงกินไม่เหลือเลยเหมือนมึงเล่นน้ำหิวอะ
ไอ้เหี้ยเทพิทักษ์มาทำไมเนี่ย
ทำไมไม่มีใครชอบเราบ้างเลยนะ
มึงจะฟังเพลงกูต่อ
ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
ครับ
อันนี้ถือว่ากินได้ผมบอกเลยว่ากินได้แน่นอน
เอ้หรือว่าแค่พวกเราอะเฮียที่กินได้เนี่ย
อย่างต่อไปครับผมจะเป็นอะไรนั้นนะครับผมบอกเลยว่า
ไม่ธรรมดา ครับ
อย่างต่อไปครับ
อันนี้สำหรับฝรั่งที่มาเล่นสงกรานต์ในประเทศไทย
ผมบอกเลยว่าอันนี้สำคัญมากแล้วก็ go inter มากๆ
Welcome to Thailand เดียว
นี่คำนี้เลยสปาเกตตี้ครับผม
สปาเกตตี้นะครับ
กินมันสงกรานต์บอกเลยว่าหลายคนอาจจะต้องลอง
ครับว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติจะโอเคหรือเปล่า
รวมถึงเราด้วยว่ามันจะ work ไหมเพราะว่าอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำได้
น่าใช่ครับผมสปาเกตตี้นะฮะ
ดูฮะดูครับน่ากินอยู่นะ
น่ากินมาก
น่ากินอยู่นะ
น่ากินนะมีชีส
เอาเลยไหมพี่
เอาเลยมา
เอาเลย
พี่
กินหน่อยกินหน่อย ฮะอะไรขอ
เดี๋ยวดูนะ
แต่แรกว่ะ
เหมือนอยู่อาเลยอะ
พี่เอ
บ้านอา
หมด
ก็มันอร่อยอ่ะกินได้ปะ
ผมบอกเลยว่า แม่งสุดขั้วมากสำหรับสปาเกตตี้เว้ยคือคุณผู้ชมมันแดกได้แล้วก็เหี้ยมากๆด้วย
เอาจริงๆว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายรายการเหี้ยกูถุยมานานแล้ว แต่คือเพื่อท่านผู้ชมอะ
ผมรักทุกคนครับผม
รักทุกคน
แต่พวกมึงไม่รักกูเลยอะพวกมึงอะ ผมให้เลยว่าสปาเกตตี้นั้น
กินได้
กินได้ครับผม
กินได้ครับอยู่
กินได้
หมดด้วยหมดด้วยอ่ะ
หมด
อร่อย
ไม่มีเททิ้งอย่างต่อไปคือเต้าส่วนอันนี้คือของแบบที่สุดของขนมหวานผมบอกเลยขนมหวานเต้าส่วน
ครับผม
ของไทยโบราณเข้ากับสงกรานต์มากๆผมบอกเลย
อันนี้คือแบบว่าประเพณีสงกรานต์นะครับเป็นวัฒนธรรมไทยซึ่งเราต้องกินควบคู่กับขนมหวานไทย
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเรามาลองดูว่าขนมไทยในวันสงกรานต์เดินกินไปด้วย
ครับ
จะเข้าไหม
ครับ
1 2 3ไปครับพี่
ได้ป่ะเอาว่ะ เนี่ยครับโคตรแจ่ม
แป๊บนึงนะ ผมฟันธงก่อนเลยว่า
มึงดูดิ
โอ้ยเหี้ยใสก็บัวลอย คือไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นอย่างเดียวที่เวลาโดนน้ำแล้วแดกไม่
ไม่อยากกินด้วยมันดูไม่น่ากิน
คือน้ำอ่ะเหมือนมันแยกกับกะทิเว้ย
ครับผม
แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บไม่เจอกะทิไม่เจอเต้าส่วนไม่เจอไอ้เหี้ยอะไรไม่เจอแต่น้ำ
ครับผม
ไม่เจอแต่น้ำไม่เจอแต่น้ำประปา
กินได้ไหม
เป็นอย่างแรกที่กูบอกได้เต็มปากเลยว่าแดก
กินไม่ได้ ครับผม
ไม่ได้เลยเว้ย
อย่าไปลองนะครับ
คือมันกินไม่ได้จริงอ้าวมึงลองดิมันกินไม่ได้จริงกินไม่ได้จริง
แล้วแม่งเหมือนของเสียเลย
อันนี้เรามีตัวรับประกันแล้วครับ
โอ้โห ไปแล้วนะ
คือผมบอกเลยว่า
สำหรับคนที่ไม่เคยกินน่ะมันจะแปลกครับ
มันจะแปลก
มันจะแปลก
มากแมลงทอดด้วย
ครับเคยกินไหมเคยกินไหมต้องถามก่อน
ผมเคย
ผมไม่เคยครับ
ลองชิมก่อนนะลองชิมแบบยังไม่เปียกก่อนนะพี่เปิดโลกเชื่อผมกินง่ายๆคือนี่
เหมือนแมงสาบ
อร่อยไม่ใช่แมงสาบอันนี้มันคือตั๊กแตนทอดลองกินดูพี่เคี้ยวอ่ะ เปิดใจอ่ะกินแบบเปิดใจอ่ะ เพื่อกินนะกินนะ แฟนคลับDGERARD ผมขอโทษนะครับ ได้
เฮ้ยเดี๋ยวบินครับ
บินนะแมลงจะไป
มาแล้ว ครับอันนี้ยังได้อยู่ยังได้รถด่วนมาแล้วจึกจักจึกจักปูดปูด มาอันนี้ต่อไปนะครับ
ผมว่า พอได้อยู่ครับ
ต่อไปนะครับเอาเลยครับ
โอ้ยเหี้ยอยากลงเพาะแมลง
นี่นะครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแมลงอพยพชัด
เป็นไงครับรู้สึกถึงแคลเซียมไหมครับ
เมื่อกี้อะตอนเข้ามาเป็นกำมืออารมณ์เหมือนแมลงอพยพอะ เหมือนนี้หนาวอะ
เหมือนใครไปตีรัง
เหมือนใครตีรังแล้วมันมาพร้อมกัน แต่มันไม่บินไปที่อื่นมันบินเข้าปากผมอะ work ผมว่ามันมีสองด้านถ้าคนกินไม่เป็นเนี่ยผมบอกไม่แนะนำจะเป็นอย่างพี่DGERARD คือจะเป็นอย่างนี้เลยเขาไม่ได้เวอร์นะอันนี้คือคนกินไม่เป็นแม่งเป็นอย่างนี้เลยนะเพราะว่ากลิ่นแมลงมันจะแรงแต่ถ้าคนกินเป็นอย่างผมเนี่ยกินได้ผมบอกเลยกินได้
เมื่อกี้กินได้แต่แบบบางทีน้ำมันสาดมาเยอะไหนลองดูหน่อย ไม่รู้ไงเราไม่รู้
น้ำสาดเยอะ
เหมือนบ่อบำบัดน้ำเสีย
ชิมน้ำหน่อยชิมน้ำ
นี่เป็นวันสงกรานต์
ไม่ใช่วันสงกรานต์เป็นวันของกู work มากๆสำหรับคนกินเป็นครับแมลงคือหนึ่งในอาหารที่สมควรจะกิน
กูไม่กินละคนหนึ่ง อย่างสุดท้ายนะฮะ
อุ้ยดีใจมากเลยอยากได้ยินคำนี้แบบ
สุดท้ายแล้วเว้ย
อยากได้ยินคำนี้มากๆเลยอะพี่เป็น signature ของทางภาคใต้
ภาคใต้ครับภาคใต้เรา
นั่นคือแกงไตปลา
แกงไตปลานะครับผม
แกงไตปลามาสงกรานต์
ปกติแกงไตปลาที่ต้องกินกับข้าวสวย
โอ้กินยังไงดีวะพี่คิดไม่ออกครับตอนนี้
ผมเด็กใต้เด็กใต้ถึงกรุงเทพ
ครับผม
ไม่มีอาหารครับเราไม่รู้จะทำอะไรแต่เรามีแกงจากแม่เรายายเรา
บอกเลยว่า
แกงไตปลา
เวลาสงกรานต์เนี่ย หลายคนมากๆ
ครับผม
ที่ไม่ได้กลับบ้าน
เด็ก
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้าน
เฮ้ยเข้าเพลงบ้านนอกอีกแยะวายขายของแยะวายแย่จัง <laughs> คนใต้คนอะไรเนี่ยมาอยู่กรุงเทพเยอะแล้วไม่ได้กลับไปบ้านเราแก้การคิดถึงบ้าน
ใช่ครับ
ด้วยการถือแกงไตปลาไปเล่นสงกรานต์ด้วย
ถือแล้วรู้สึกเหมือนเล่นอยู่ที่บ้าน
ใครเขาคิดวะ คิดถึงบ้านให้กินแกงไตปลาเขาบอกว่าเสพให้กินก็คิดถึงบ้านแล้วเรามาลองดีกว่า ผมบอกเลยว่าตอนนี้อร่อยมาก
บ้านผมนะพัทลุงนะครับผมกินบ่อยนะครับ
ได้นะครับ ครับผมก็ work นะเฮ้ยรสชาติดีด้วยนะ
โคตรเด็ด
อร่อยอร่อยเยี่ย
บอกเลย อร่อยมาก
อยากมีข้าวเปล่าเลยค่อยๆบีบนะเพราะว่าแกงไตปลามันสำลักเนอะ
<laughs> เรามากินแกงไตปลาเนี่ยสงกรานต์เนี่ยครับเดินเดินกันอยู่นะครับอาปาก
ครับผม
เป็นไงครับคิดถึงบ้านไหม
แป๊บหนึ่งลืมตามไม่ได้แสบๆ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
แม่งอร่อยมากเว้ยพี่
มีข้าว
โอ้ คือผมบอกเลยว่าแกงไตปลาอร่อยเยี่ย
ครับอร่อยโคตร
แต่ว่าทีเนี้ยพกไปกินได้แต่ต้องอาจจะดูจังหวะนิดนึง
ใช่ครับ
สรุปเลยว่าแกงไตปลานั้น
ครับผมกินได้ครับ
กินได้
ครับ
แต่ว่าต้องหาจังหวะกินนิดนึงเต้าส่วนครับผม
เต้าส่วนกินไม่ได้
เพราะฉะนั้นครับผมคลิปนี้ครับคือมาทำให้เป็นทางเลือกในวันสงกรานต์นี้บอกเลยว่า
แต่กูว่าไม่มีใครเลือกหรอกไอ้ ของที่กินได้ในช่วงตอนเล่นสงกรานต์ครับผม
ใครอยากกินอะไรก็เลือกไปกินกันแล้วกันนะครับผม
ได้ฮะ ถ้าใครไม่เชื่อเราว่ากินไม่ได้ก็ลองดูด้วยแล้วกัน
ครับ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 ฝากด้วยครับกับเพลงพี่ดีจรัสนะครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณอีฟด้วยนะครับบ้านนอกครับผม
ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อเพลงบ้านนอกครับฝากด้วยนะครับผมรักพี่ดีจรัสชอบพี่ดีจรัสนะครับฟังกบ
ครับ
X Factor นะครับผม
รักอีฟดูอีฟดูกูด้วย
ครับผม
<laughs> โอเคครับ
โหแล้วทำไมกูไปฝากคนอื่นมาเนี่ย <laughs> ต้องฝากก็เดี๋ยวขอบคุณมากด้วยพี่
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันหลังคงไม่มาแล้วมั้งกูว่าทำไม <laughs> สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม
ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ
ปีใหม่ไทย คืนนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บอกตรงเชี่ยมาก